ทหารปะทะกับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดในอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะคะยึดยาบ้าได้กว่าหนึ่งล้านห้าแสนเม็ดค่ะ ทหารกองกำลังผาเมืองเข้าตรวจสอบกระเป๋าเป้จำนวน สิบสอง ใบ ภายในมียาบ้าบรรจุกว่าหนึ่งล้านห้าแสนเม็ดบริเวณหมู่บ้านเล่าลิ่วหมู่ที่ สิบสี่ ตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายติดกับชายแดนไทยเมียนมาหลังเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนพบกลุ่มคนประมาณ แปดถึงเก้า คนเดินลัดเลาะชายแดนผ่านมาจึงส่งสัญญาณขอให้หยุดเพื่อตรวจค้นแต่กลุ่มชายดังกล่าวใช้ปืนยิงเจ้าหน้าที่จึงปะทะกันนานประมาณ ห้า นาทีก่อนที่ทั้งหมดจะทิ้งกระเป๋าและหลบหนีข้ามไปฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน หลังเสียงปืนสงบลงทหารปิดล้อมตรวจค้นบริเวณดังกล่าวแล้วก็รอกำลังเสริมเพื่อเข้าไปตรวจสอบอย่างใกล้ในพื้นที่ก่อนจะพบกระเป๋าเป้ตกในที่เกิดเหตุ มียาบ้าบรรจุอยู่ด้านในจึงตรวจยึดไว้เป็นของกลาง ส่วนกองกำลังที่ปะทะกับเจ้าหน้าที่คาดว่าอาจจะมีบางส่วนหลบหนีอยู่ในเขตประเทศไทยจึงกระจายกำลังออกติดตามหาตัวและตรวจหาของกลางที่อาจจะมีเพิ่มจากนั้นจึงประสานตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่ฟ้าหลวงฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบของกลางอีกครั้งค่ะ